เลือด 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 เลือด
ใช่ครับ พวกเราต้องการเลือด ใน Acme Vampire Day ครั้งที่ 3 เพราะเลือดของคุณมีค่ามากกว่าที่คิด ทุกการบริจาคโลหิต 1 ครั้ง สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ถึง 3 คน และเม็ดเลือดแดงของคุณสามารถนำไปใช้ช่วยผู้ป่วยที่มีภาวะเม็ดเลือดแดงผิดปกติ นอกจากนี้พลาสมาในเลือดของคุณจะถูกนำไปใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการช็อกจากการขาดน้ำและนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์โลหิตอื่น ๆ เพื่อรักษาชีวิตผู้คนต่อไปครับ
ขอเชิญชวนชาว Traderist มาร่วมกันเสียเลือดครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการบริจาคโลหิต และสมทบทุนให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้ 3 วิธี 1. ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมผ่านเว็บไซต์ www.acmetraderlist.com และไปบริจาคโลหิต พร้อมกันที่สภากาชาดไทย ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2024 2. ผู้ที่ไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ สามารถโอนเงินเพื่อร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับสภากาชาดไทย ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี 045-2-88000-6 ชื่อบัญชี สภากาชาดไทย เพื่อการรับบริจาคต่างๆ จากนั้นอัปโหลดสลิปเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมที่ www.acmetraderlist.com 3.
วันที่ผ่านมา 4คืนที่ผ่านมาเราปิดกำไรไปทั้งหมด 52,143 ดอลลาร์สหรัฐ
ผู้ที่ไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ สามารถเข้าร่วมมาเป็นอาสาสมัครในวันงาน ณ สภากาชาดไทย
ต่อไปครับ
สำหรับทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ จะได้รับเสื้อยืด Acme Vampire Day ครั้งที่ 3 ที่ทำมาพิเศษ ที่มีแค่งานนี้งานเดียวเท่านั้น และพิเศษสุด คุณจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมเทรด Acme Vampire Day ครั้งที่ 3 5 วัน 5 คืน เพื่อรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิต ให้แก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-7 มิถุนายน ณ Traderist Hall ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมกันได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2024 สนใจเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @acmetraderlist แล้วพบกันวันที่ 6 กรกฎาคม ไปเสียเลือดที่สภากาชาดไทยกันครับ
แล้วพบกันในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ที่สภากาชาดไทย อย่าลืมไปเสียเลือดกันเยอะๆนะครับ